กำลังเทน้ำยางครับพี่น้อง วันนี้รู้สึกว่ายุงเยอะมากเลย จะมืดๆหน่อยวันนี้ <laughs> สามถัง ตัดอีกสักคืน น่าจะเต็ม ถ้าฝนไม่ตกก็เต็ม ได้ตัด ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ตัด อยู่ที่สภาพ ดินฟ้าอากาศ <laughs> นี่ก่อนครับ